ดูแลงาน ดูแลหัวใจ เปิด ห้า คนดังในวงการบันเทิง คบกับผู้จัดการส่วนตัว ไม่เพียงแต่ดูแลจัดคิวงาน แต่ยังเป็นทั้งเพื่อนและคนในครอบครัว จัดระเบียบทุกอย่างในชีวิต บางคู่กำลังเตรียมตัวแต่งงาน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ ห้า กระต่ายพรรณนิภา สาวน้อยร้อยล้านวิว นักร้องลูกทุ่งแนวอินดี้ ลงรักกับผู้จัดการส่วนตัวไพบูลย์แสงเดือนที่เป็นทั้งผู้บริหารค่ายสตูดิโอ และก็ยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับกระต่าย เพราะว่ารักคำเดียวเลยมองว่าการมีเขาเป็นทั้งผู้ใหญ่สามารถให้ความอบอุ่น สั่งสอนได้ทุกอย่างจากความใกล้ชิดกลายเป็นความผูกพัน แม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคกับกระแสสังคม แต่ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าดราม่าเก็บหอมรอมริบสร้างเรือนหอด้วยกัน และก็ยังมีเจ้าตัวน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ อันดับที่สี่ เป็กกี้ศรีธัญญา พิธีกรและนักแสดงสาวปลูกต้นรักกับแฟนหนุ่มถากูล ที่เป็นทั้งเพื่อนและเป็นผู้จัดการส่วนตัว แม้ว่าจะอายุห่างกัน แต่ความรักของทั้งคู่นั้นก็ยังแฮปปี้อยู่เสมอ แม้ว่าจะเคยโดนดูถูกว่ามีแฟนเด็กไม่มีอนาคต แต่ก็ยังยืนหยัดเพราะว่าชอบในความมุ่งมั่น ความชัดเจนและความเป็นผู้ใหญ่ แม้ว่าสาวเป็กกี้จะเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน แต่หนุ่มถาก็ไม่นิ่งเฉย คอยดูแลเอาใจใส่ ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่ผู้จัดการเพียงอย่างเดียวนั่นเอง อันดับที่สาม ใหม่เจริญปุระ นักร้องสาวเสียงทรงพลังที่ปลูกต้นรักและสวีทหวานกับสาวหล่อนิดผู้จัดการส่วนตัวที่ควบตำแหน่งหวานใจมาโดยตลอดกว่า ยี่สิบหก ปีแล้วที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน แม้ว่าจะไม่ได้หวือหวาออกสื่อ แต่ก็ยังสวีทหวานกันมาเรื่อยๆ โดยเจ้าตัวนั้นได้เปิดเผยถึงความสัมพันธ์ว่าเขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวยอมรับว่าไว้ใจมาก ให้ดูแลทั้งเรื่องเงินเรื่องทอง แค่มองตาก็รู้ใจกันแล้ว ขนาดที่ว่ายอมสละชีวิตแลกกันได้เลย อันดับที่สอง ฝนธนสุนทร หลังจากที่เปิดตัวว่าไม่โสดแล้วสำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานที่คบหากับหวานใจสาวหล่อนามว่าเออุไรมนัสและก็ยังพ่วงตำแหน่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวมานานถึงสิบกว่าปี จากอดีตแดนเซอร์เลื่อนมาเป็นคนรู้ใจ โดยในสมัยอดีตสาวฝนเป็นคนที่ฮอตมากเลยคบเอไว้เป็นไม้กันหมา ซึ่งเอก็เลยใช้จังหวะนี้เข้ามาดูแล take care ทุกอย่างเพราะว่าปลื้มอยู่แล้ว ล่าสุดก็เพิ่งจะถูกขอแต่งงานไปกลายเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงไปแล้ว อันดับที่หนึ่ง โชคไทยรถแห่ เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวและสีภรรยาแม่ของลูกอย่างสาวณัฐจุฑารัตน์จากแฟนคลับสู่การเป็นคู่ชีวิตผู้อยู่เคียงข้างกับนักร้องหนุ่มคนดัง โดยทั้งคู่นั้นได้บอกเล่าเรื่องราวเส้นทางความรัก โดยโชคนั้นได้เปิดเผยว่าตั้งแต่นัทเข้ามาในชีวิต อดีตที่เคยเหลวเป๋วเก็บเงินไม่อยู่จนตอนนี้ภรรยาเข้ามาคอยจัดแจงทุกอย่างให้ในชีวิต ตั้งเป้าหมายว่าอยากมีอะไร อยากให้ครอบครัวเป็นแบบไหนคอยผลักดันให้เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้น